อ๋อจงละกะ
มันได้สื่อ
ลุ้นครับลุ้นครับ ลุยกุ้ยลุยกุ้ยมาจกเบอร์เล่น
ได้อย่างนี้
ลุ้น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 
มันมีหลายอันนะเนี่ย
ลุ้น
อะไร
โอ้ยทำไมมันมีเยอะวะ
หนึ่งหกหนึ่ง เจ็ดเก้าห้า หนี เก้าสี่เก้า
เลขอะไรกันเนี่ย
อืม แปดหนึ่งซึ่ง
มันเป็นเลขสี่ตัวหมด
หกเก้าเจ็ดนะ
ไม่ได้ครับ
แพงไหมฮะ
มีก็ไอ้เฟรม
มีสักอย่างครับ
มีเนาะ
มีสักอย่าง
ฮ่า
จริงก็พูด
อ่าเดี๋ยวเราจะไปที่ไหนก็ตอนนี้
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปแอลบนสวนบ้านลานครับผม
อ๋อเราไปเอาดูสวนสวนทุเรียนเนาะ
แม่นครับ
สวนทุเรียนสี่สี่พันไร่
ทุเรียนสาม สามต้น
อ่าตอนนี้แวะกินข้าวอยู่ครับพี่เบิร์ต
ไทยได้นะ
ที่นี่ที่ไหนครับ
ไม่ไหว
เชียงหวายครับ
อันนี้ อันนี้เรามากินข้าวที่
ไปกินข้าวกันก่อนเนาะ ก่อนก่อนขึ้นไปเอา
นี่
เดี๋ยวไทยบรรยากาศ
นี่อย่างวะ
บนบ้านลานนะครับ มาแล้วครับอาหารของเรา
แจ๊ส
ข้าวกลางวัน
ข้าวซอยสี่แจ๊ส
ข้าวซอยสี่แจ๊ดว่ะ
อ๋อ
อันนี้อันนี้เจออย่างเหรอ
ข้าวซอยสี่แจ๊ส
ข้าวซอยสี่แจ๊ดว่ะ
อ่าซอยสี่แก๊ส เป็น
มันเป็นข้าวซอยไทยใหญ่ที่คลุกซอสแล้วก็ต้องปรุงก็ได้ไม่ปรุงก็ได้แล้วก็กินกับผักกาดดองนี่ผักกาดดอง
ข้าวซอยอ่ะ
อ๋อกินกับผักกาดดอง
นักรีวิว
แล้วก็มีน้ำซุป
อืมน่าอร่อยครับเดี๋ยวต้องลองชิมดู
ใช่
แล้วก็ลองกินยัง
ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กน้ำตกครับ
ลำก่อนครับ
สุดยอดครับ
รสชาติเป็นไงบ้าง
หมูอ่ะ
มอกอะ มอกอะ
ฮะมองอ่ะ
มอกอะ
อ๋อมันต้องปรุงนะครับ
ผมปรุงกับล่ำนู่น ฮะ
อ๋อนี่อันนี้ปรุงเครื่องปรุงนะครับ
อย่างว่ามึงเหรอ
ข้าวซอยเนี่ยเออที่คืออยู่เมืองหวายมาเนี่ย
อืม
กัดไม่ไหว
ในการหวายอ่ะ
ขออนุญาต
หมดเลยอยู่ในการหวายเลย
กินข้าวกันก่อนนะครับ
โอ้อยู่หัว
ครับ ออกเดินทางกันครับ ซอยแปดเนาะ
ร้านขายพวกเบสมีโบนปุ่นทุกอย่าง
เดี๋ยว
เอาแล้
เอาจอดในของบ้านเหรอเรา
ว
ลงไปเราเลี้ยวซ้าย เนี่ยขนาดต้องนอกต้องแถวบ้านนี่ดอกเบอร์ดอกเบอร์อะ
อืม
บนพูดมันเหมือนดอกอะเนาะ
ขนาดในสวนนี่เรา ตอนไหน
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายหน้า
ตอนซอยเนี่ย
ซอยนะบ้านเราข้างใน
โอ้เขามาจอดรถนี่เนี่ย
ได้เหรอ
ได้ก่อน ได้เปิดมายาแล้วค่ะ
ถอยก่อนถอยได้อยู่
ถอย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 มันได้
โอ้ ถอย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 ผู้ช่วยผู้ช่วย หนู รู้จักกันดี เตะบอลตัวกัน
โอ้ยอู้อย่างนั้นพี่พี่กับอู้อ่ะ
เออนั่น <laughs> เอามาพอน้ำเมา
กล้องผมบอก
ฮะมาพอน้ำเมาครับ
บอกน้ำแมวครับ น้ำแมวแห่งเมืองกลาง
โอ้นี่น้ำเมาน้ำเมาน้ำเมา ข้างหลังเป็นสวนส้ม โอ้น้ำเยอะเหมือนกันครับ น่าจะเย็นสบาย โอ้บรรยากาศน่าตกปลา เฮ้ยมีเบ็ดด้วย บรรยากาศน้ำเมาครับ สวยงามอ่ะ หินนักขนาดเนาะอันนี้เป็นคูดกะก็
ต้นต้นโคตรพี่
ฮะ
ต้นโคตรอะโคตรมันหมอกต่อน้ำท่วมเขาแล้วอ่ะ
อ๋อน้ำเกิดท่วมเนาะ
โอ้เฟสได้นะ
แม่น เดินทางครับ ตามทางไปแล้ว แม่ซื้ออย่าง
ร้านไหนกันเดี๋ยวซื้อ
อ๋อ
จำได้ร้านไหนกัน
เดี๋ยวไว้ซื้อของกันแป๊บหนึ่งนะครับ อ้าว
นะครับเดี๋ยวเราจะไป
นี่ อุปกรณ์ อันนี้จะไปจอมกะ
ตอบไป
มันมีบ่อปลาด้วยกะ
มันเป็นบอลน้อยๆครับ
อ๋อ
พี่ตังอ่ะ
มีครับมีโต๊ะกระเป๋าตังค์นะครับ
เท่าไหร่ครับ
ห้าบาทครับพี่ตังค์นี่พี่ พี่อยากซื้อน้ำเหรอ
บ้านของต้องเขาไปเล่นหนอ
อืมปลาก็
นี่เหรอ น้อยบอก ผมผมน้อยติดต่อเนี่ย
โอ้มีอาหารปลาด้วย
ร้อย
มีบ่อปลาด้วยกะ มีปลามัน
ซื้ออาหารปลาไว้ที่ผมไม่ไปกินปลา
อืม
โอ้
ไปออกเดินทางกันครับ
โห เราบอเบสมีบ้านมันเลย
สโอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs>
รถเกือบจะหมดเอง
โอ้โห ดูบรรยากาศครับตอนนี้ขึ้นดอยมาละ บรรยากาศก็เป็นหมอกควันนั่นนะ บ้านเฮาแต่มันเผากัน พระแม่มันครับมันเผาไหม ควันกันเลยมาตั้งเฮา <laughs> คือดอยอะ เอาเลี้ยวเอาเลี้ยว อ๋อ
โอ้ยรถมีแห้ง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 
<laughs> โอ้ย โอ้ย เริ่มเตียวเลย
รถมีแห้ง
รอต้อยรอต้อย โอ้ย อ๋อถึงแล้วครับ โอ้โห ทำไมเป็นอย่างนี้ครับ <laughs> ทิ้ง ทิ้ง เฮ้ย ถึงแล้วมันก็ ไอ้ก๊อฟถึงแล้วมันก็
อันนี้เป็นสวนลิ้นจี่นี่นี่สวนลิ้นจี่ครับ
อ๋อนี่เป็นสวนลิ้นจี่
เดี๋ยวขึ้นไปบนสวนส้มบนนี่เห็นหน่อย
ฮะ ยังมีขึ้นไปแฮมอยู่กะ
นี่คือเซเปิลนะครับ เนี่ยมันดอกมันมีแบบเนี้ย แต่ผมมันจะออกหน่วยนะอันนี้พันนัดแล้วนะ
อ้าวจักรพรรดิ
เนี่ย
น้ำเมือง
มันออกมาเนี่ย ตอนต้นยังไงน้ำมัน
ตัด
ถ้าปีหน้านะโดนแน่นะ
น้ำก่อน
มันออก
ไหนหน่วยมันน้อยกะ
เนี่ยเนี่ย มันดอกของมีดอกแล้วแล้วมัน พัดออกหมดอ่ะ
มันสลัดลูก ข้อหมอกควันนะขนาดครับ มาหันวิวอย่างเลยอะ
มีฮอยแล้วเหมือนกัน
เหมือนมาหน้าหนาวเลย
มันจะตายอย่าง
มาแล้วมาแล้ว <laughs> ลุยลุย ลุยกุ้ยลุยกุ้ย ไปกันต่อครับ
ที่เรื่องจริงเปิดไปจริงกับว่า
ว่า
เขาเขามามีไว้จริงๆ ก็อย่างเดียวกันตีเดียวกันอ่ะ มันเจ้าอยู่ที่พันแล้วนะ
เนาะ พวกสวนส้มอยู่บนดอย เอาละ <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอา น่าจะถึงของแท้ อ๋อโอ้ยเหมือนลอดถ้ำเลย
ถือว่า
ยังไม่ถึงนะ ลอดถ้ำมาแล้วครับ ใครไม่นี่
ต่อเลย
อ๋อ ถึงกันแล้วถึงที่หมายกันละ <coughs> อ๋อเห็นกัน
นึกว่าคำเลย
โอ้ลอดถ้ำมาแล้วครับ
แต่พอ
อ่าสวัสดีครับ
ร้านทองลงอ่ะ
เออลงรู้
อะไรยัง
มันกับดอกวะไปดอกก็รู้ดอกอ่ะ
โอ้โห
ก็ ทำมาเล่นจีนวิ่งหมอกวิ่งหมอก
ไหน
มันมีดอกอยู่แล้วเนาะ
โอ้แต่รู้ก็
ที่ตั้งทางตั้งตั้งอยู่ตรง
เออเออเมีย
นี่ก็สวน น้องนุชเขาไง
แม่นครับเนี่ยลุ่มกันแม่น
เนี่ยหมดเลยนะ
เออแก้วพี่พี่คนหนึ่งเขาเขาเอามาที่
อ๋อ
แต่รุ่นถึงลุ่มหมดก่อนเตียวไปหอก็ได้จะบอกเลยว่าเหนื่อย
ไปลุก
ไป
มันหน่อย
เนี่ยแค่หันดอกมัน
ไปดูทุเรียนกันครับ
สี่สี่พันไร่
สี่พันไร่คือสี่ต้นนะครับ
เหรอ
<laughs>
แน่นอน เนี่ยเนี่ย
ไหนโอ้นี่
ผมมาเหรอหากัน
หน่วยแล้วนี่มีหน่วยแล้วครับ
โอ้ต้นพอปอต้นใหญ่ที่สวนที่บ้าน
ทุเรียน
เออต้นมันนะ
โอ้มีเยอะ
แต่ดอกมันนักอยู่ได้
เยอะอยู่
พ่อฉีดฮอร์โมนไปตะกี้เหรอ
นี่ไง
จ้ะ
นี่ไง
ปีนี้ได้กินแน่นอนเนาะวะเนาะ
โอ้
นี่หมอนทองเลยเนาะใบอ่ะ มีที่ทุกคนหนังเปีย
ยัง ยังเลยนะ
ส้มสาวอยู่ได้ อันนี้มีก่อน ดอก
นี่เหรอ
โอ้
ดูมือเอา
โอ้มีหน่วยแล้ว อันนี้คือดอกมันมั้งก่อน
เออ กำลังออกที่หน้ามาดอกตาดอกนะ
เออข้างบนมันน่าเห็นได้ เนี่ยเต็มมันจะติดก่อน
เออ มีด้วยการเท่าน้ำพอแล้วเนี่ย
สวยมากดู อันนี้ก็จะแม่นไหมก่อน
แหวนแหวน
อันนี้นอ
อันนี้ดอกออก
ทุเรียนทุเรียน
มีกี่ต้นวะสามต้น
อ๋อแล้วเรามาเจอดง ผักหอมด่วน
กับแก้มเขาต้องแปลงหน้ากันด้วย
คำไทยเมื่อว่าไงวะ
สาระแหน่
สเน่
สาระแหน่
อันนี้หมดหมดโดนยาส้มเลยโดนหรอ
โดนห่องโดนอะไรแต่พอฉีดฮอร์โมนปุ๊บได้เป็นยัง
ภาษาไทยเพื่อนห้องอยู่กับบ้าน
หอมด่วนนะกะ
อันนั้นผักกาดที่เขาไปแกงใส่เป็นหัวจิ้งไฟอ่ะ
นี่นะ
อืม
โอ้แม่น
ผักกาดขม เนี่ยมะระขี้นกอ่ะ
เออ
ใช่ชอบกินขมอ่ะ มะระขี้นก
เหรอเอออย่างต้นเนี่ย เหรอ
ตึกต้น
มาไทยอัน
อันนี้เป็นห้องบะเขือขมครับ
คอนเทนต์โดย เนี่ยจะทำช่องวะ
นี่
ทำช่องติ๊กต็อก
บะเขือขม
ช่องยูทูบเหรอ
บะเขือขมเป็นหนุ่ยครับนี่
โอ้แต่หอยแมงหอยหมอน ที่แบบนุชอ่ะ
เออก็ตีอันบ่อน้อยหันอยู่ตายหลัง อ่ะโนดแบบนี้
หรือกุ้ยไปเก็บมะนาว ไปเก็บมะนาวกัน เฮ้ยเขาจะไปทางลัด ฮันเหรอ ต้นมะนาวมีฮันเหรอ มีหน่วยวะเนี่ย
โอ้โห
ฮะ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
มีหน่วย
นี่หมาค่ะป้อ
โอ้เหรอ ตั้งใจที่เต็มนะ
จะมีก็
นี่น้องมีแค่ไหน
ตักแล้วนอนทับหลุมอ่ะ
ไปก็ไป ไปแล้วครับ
โอ้มันแก่หมดแล้ว
เนี่ยมันแน่วะแก
ค่ะต้นรักเลยนั่นแหละ
เก็บมะนาวเก็บมะนาว
น่ะ
โอ้มาทั้งทีได้ ได้ของไปเยอะครับ
น่ะ ข้างในน่ะลูกใหญ่ขนาด
เดี๋ยวเดี๋ยวมันที่มันก็
ใช่ใช่
<laughs>
ตัวตัวรอค่ะพี่เอฟเอ็ม
เต็มหัวครับ โอ้ย อย่านะ โอ้
เดี๋ยวโต๊ะใส่หัวเนี่ย
แตกขนาด
เนี่ยเนี่ยเนี่ยขาวค้างเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
นี่เหรอแล้ว
เนี่ย
ได้แล้ว
อันนี้ดอกทุเรียนกะ
แม่น
ไม่เคยเห็นเลย
อย่างนู้นจะได้กินทุเรียนละ
อย่านะไปแล้ว
อ้าว <laughs>
กลับเดี๋ยวเด็ดเอา
ก็จงมาก็
ในสวนในสวนทั้งหมดล่ะ
อืม เอาเอากันใหญ่ๆนะกะ
โอ้
โอ้ โอ้ เบ้ย
สักแก่น
โอเค นี่
นี่จับสองแกนนั่นก็ได้เหนื่อยนะ
เอาน้องนุ่น มีหั่นแก่น มีนี่แก่น
หนึ่งสองสามสี่สี่ร้อยไร่ สี่ต้น หนึ่งสองสามสี่
ทุเรียนสี่ร้อยไร่
นี่นี่แหมแก่น โอ้ได้เยอะแล้ว แก่นมันน้อยมาแก่ มันมาแก่เตี้ยก็เอาไปวะ ร่วมด้วยช่วยกันครับ
ขึ้นมาตรงบนนู่นนะ
<laughs> เต็มถุงเลยได้
มัก ที่ต้องมันแข็งทำเหตุให้มันกินยาฮอร์โมน
ได้อีกแล้วครับ ยังอ่ะ
ปูนก็หา
ขูด
ปูนตัวยาโซ่ป่ะ
ตัดไปเป็นกิ่งเลย
มันนุ่มอ่ะได้ไหม มันเต็มหมดเลยอ่ะ
ได้ใจได้เหมือนกันหมด
เราสภาพสมุนไพรเหรอ พื้นนี่บ่
ใบมะกรูดครับ
แต่ต้องไปล้างมือมันได้
นั่นได้แล้ว มาแล้ว เอ้ปอเก็บผักกาดให้ครับ
เลยปุ่นนั่นเลยสวนนี่จีไปปุ่นนั่น
โอ้ผักกาด
เล่นล้วน
ของน้อยมี
อยากรู้ไหม
จะเอากะ
เฮ้ยทำอะไรเนี่ย
เอาเอามะม่วง
เราก็ไม่เฉียว
ทำอะไรอ่ะ
นี่
สวัสดีครับ
เรียนใจเหรอฮะ
เป็น
เรียนใจเหรอฮะ
นี่หันไปหัน
ไม่อ่ะ
อันนี้จะนี่อย่างครับ
เนี่ยแกง
ใจมะม่วง
อ่าสีมะม่วงนี่กินครับ กินละ
ตั้งนาลี
หันหันหัน
ที่หันตอนนอกที่นอกเนี่ยมันมีเดิน
มันมีหน่วยแล้วกะ
นี่นะคุณ
หน่วยใหญ่นะ
ต้องกินเลย
ตั้งนาลี
ต้องไม้ที่บอก เอานี่ซุกแล้ว เกาะลงมา
พ่อ
อืม
บอกเขาซื้อผักกาดซอยค่ะ
โอ้ได้
เออโลดพักกัดแล้วเนี่ย
ฮะ
เจอก็มีละ
แล้วทำปลูกอ่ะ
เอามาได้ได้ขึ้นแน่ครับ ไอ้ก๊อฟจะขึ้นละก๊อฟ
สีม่วงนะ
อ๋อมีบุญมั้งครับ อ้าว
ไปแล้ว
หันหันหันอยู่ไหนเอ่ย
นี่ครับน้ำดอกไม้
อ๋อหน่วยน้อยอยู่รู้นี่อ่ะ โอเคหนึ่ง มีกันเดียวแล้วก้า
ก็ได้ เดี๋ยวเราไปดูเห็นครับ
เจอตัวอะไรไม่รู้เจอตัวยังมี
มันเป็นดอกเนี่ยครับผม ที่ผมตะกี้ขี่มามาบอก
ไป ไม่ยุ่งกับมันดีกว่า
ดอกนั่นน่าเป็นลง
อ้าวตอนนี้เราจะเดินทางปิกกันละโอ้ได้
เอาครับเอาไหม
ได้เยอะแยะเลย ได้ของเยอะแยะเลย
มา เอาปิดใจ ผมถึงบอกแล้ว เออเดี๋ยวเอารถมาเอารถมา ซื้อไว้อ่ะ
<laughs>
ไว้นะเออ
อ๋อเพื่อได้แวะใหม่ไง
เอาอะไรเอาอะไร
ไปมาเดี๋ยวไป
ไปเราจะปิกกันแล้ว <laughs> ตะกี้ขึ้นมา เหมือนเดี๋ยวนี้ลง ตอนนี้ลงแล้วครับ เมื่อกี้กำลง <laughs> เนาะ
ไม้นี่ก็ดอกมาหาเนาะผัก
แม่น
ดอกของปลอม
อ๋อ เดี๋ยวเอาไปป้ากันตั้งลุ่มเลย ระหว่างทางเดี๋ยวถ้ามีอย่างเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ มาแล้วครับ มาถึงที่ทำงานเราละ อ้อยได้ของมาเยอะแยะเลย โอ้ ของกินผัก เดี๋ยวเอาปลูกครับ เอาเดี๋ยวเราจะมาปลูก ไอ้เหรอหอมด้วน
แล้วนี่ เนี่ยลกมาถึงเนี่ยแค่แค่แค่ไปตายเนี่ย
วันนั้นปลูกตึงห้างละ
อย่างนี้
อันนี้
มันจืดอะเออ
ทำการปลูก <laughs> ผักไผ่ อันนี้หอมด้วน โอ้เอาตึงห้างเลยกะ
เออมันแห้งจืดจืด มันแห้งมันจืดแล้วไปเครือแล้วอ่ะ
อ๋อ น่าจะเป็นอยู่
มันเป็น มันแห้งมันเอาเงามันจืด ใส่เต็มเลยเนาะ
อืม ไปเดี๋ยวเรามาช่วยกันปลูกกันนะครับ ไป
นี่คือประมดแล้วกันนี่
ยัง
อะไรเนี่ย แค่เติมน้อยหมดละ